สวัสดีกันด้วยนะครับผมChanom Manga วันนี้ก็จะมาพูดถึงหนังสือที่ผมไปได้มาจากงานหนังสือแห่งชาติครั้งที่52นะ ก็จะมีเรื่องอะไรบ้างก็มาดูกันนะครับเริ่มที่เรื่องแรกนะครับ ก็จะเป็น เมียทิ้งปิ๊งน้องนะครับก็เรื่องย่อนะครับ เรื่องย่อพระเอกของเราเนี่ยไปเจอกลับบ้านไปเจอ แฟนของเขาหรือภรรยาของเขาอะกำลัง มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเชิงลึกซึ้งกับ คนแบบผู้ชายแปลกหน้าชู้อะนั่นแหละ ก็ทำให้พระเอกอะ ชีวิตประจำวันของพระเอกเปลี่ยนไปเป็นแบบไม่มีความสุข แล้วก็ได้มาเจอ น้องของนางเอกนะครับซึ่งพระเอกไม่รู้นั่นแหละก็ปิ๊งกันตามชื่อเรื่องเลยนะครับก็เมียทิ้งปิ๊งน้อง เป็นของ First Page Pro นะครับก็ จะมีของแถมมาให้นะครับก็จะมี ในเล่มก็จะมีโปสการ์ดนะครับ ที่ผมได้มาก็จะมีโปสการ์ดของน้องสาวของนางเอกนะครับ ไม่ใช่น้องสาวของเมียเก่า ก็นี่ สวย อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มันมี3แผ่นนะครับที่ผมได้มา ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นเซต พิเศษมั้งหรืออะไรไม่รู้ลืมเหมือนกัน <laughs> ต้องขออภัยนะครับก็ได้มา3โปส ก็จะมีแบบธรรมดาแบบหน้าปกเหมือนหน้าปกเลย แบบสีเหมือนกันเลย แล้วก็อีก2อันก็ให้ดูไม่ได้เดี๋ยว <laughs> คลิปบิน <laughs> ยิ่งอันสุดท้ายนี่ยิ่งแบบบินเสียงบินมาก เล่มต่อไปก็จะเป็น เรื่อง Bar Flower นะครับเรื่องนี้ผมเคย อ่านในเว็บมาก่อนนะครับเลยรู้เนื้อเรื่องนิดนึงนะครับก็อ่านมาแค่ตอน2ตอน เนื้อเรื่องย่อก็จะเป็น พระเอกของเรานะครับแบบ เดินแบบเถลไถลแบบเหมือนไม่มีเหมือนตกงานนะครับ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะได้เจอชายแปลกหน้า คนหนึ่งชายแปลกหน้าเขาแบบแนะนำให้มาทำงานที่บาร์นะครับซึ่งบาร์แห่งนี้ก็จะเป็น บาร์จะมีผู้หญิงอยู่5คนนะครับ ซึ่ง ผู้ชายแปลกหน้าคนนั้นเขามีกฎว่าให้มาคุมร้านบาร์ แล้วก็ แบบอย่าให้เกิดความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกับ5คนนั้น อะไรประมาณนี้นะก็เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าแต่ตัวละครแต่ละตัวละครแบบ ในบาร์คือสาวๆคือแจ่มมากเลยผมแนะนำเลยเรื่องนี้เรื่องรักวาบหวิว กิ้วใจยายเกียวนิป้าจังนะครับก็เป็นแนวแบบสาวเกียวเหมือนเดิมนะครับ สาวเกียวก็คือแบบ แต่งตัวไม่เรียบร้อยสุภาพอะไรอย่างนี้นะเท่าที่ผมรู้แบบประมาณนั้นนะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ นางเอกของเราเป็นดารานะครับก็ไม่ใช่ดาราแบบนั้นนะ ดาราแบบ นิตยสารอะไรอย่างนี้นะครับเหมือนไอดอล ซึ่งก็เป็นคนดังพอตัว แบบพระเอกของเราก็จะเป็นไอ้แว่นนะครับที่แบบมืดมนแบบ ไม่ค่อยแบบเหมือนเป็น introvert อะอยู่โต๊ะข้างหลังแบบนั่นแหละความสัมพันธ์แบบจะเรียกว่าไงอะ คือไอ้นี่ก็ชอบไปแกล้งเขาอะครับไอ้ นิป้าเนี่ยชอบไปแกล้งพระเอกคุงนะครับพระเอกไอ้แว่นของเรา ทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบเหมือนแบบปิ๊งกันเข้าให้อะไรประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิด ที่ผมไปอ่านมานะ ซึ่งแบบความสัมพันธ์มันก็จะแบบลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆแบบ แต่ละตอนแต่ละเล่มก็ เพิ่มความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะครับก็ สามารถไปตามกันได้นะเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกัน ซึ่งแบบมีฉากแบบนั้นแน่นอนแบบ ไม่ใช่แบบนั้นนะแบบลามกอะ ก็มีอยู่นิดนึงนะครับไม่นิดอะเรื่องนี้มีเยอะอยู่ ซึ่งแนะนำเหมือนกันนะครับบวกเลยว่าดีเยี่ยม ตัวละครหลักยังมาไม่ครบนะครับอันนี้ก็นางเอกนะสำหรับผม ก็จะมาอีก 2-3 ตัวประมาณนี้ เล่มที่3ก็ประมาณนี้นะครับ เล่มที่4ก็จะเป็นนี่เลย เจ้าสาวหิมะมือใหม่นะครับอยากหลอมรวมใจไปกับผมนะเล่ม1ก็เล่ม1เหมือนเดิม ก็เรื่องย่อ ด้านหลังพระเอกของเราอ่ะพนักงานพาร์ทไทม์ ตกหลุมรักสาวหิมะ ประมาณนั้นนะแล้วก็ สาวหิมะนี่เหมือนเป็นแบบพระเอกไม่รู้นะว่าเป็นเจ้าเป็น เจ้าสาวหิมะ ซึ่งเดี๋ยวตอนหลังก็จะรู้ว่าเป็นเจ้าสาวหิมะคือเจ้าสาวหิมะเป็นมือใหม่นะครับภรรยามือใหม่ อะไรประมาณนี้เรื่องแบบนั้นก็ไม่ค่อยรู้ก็เรียนรู้กันไปนะครับ ก็เรื่องนี้ก็18บวกเหมือนเดิม ก็เรื่องที่ผมซื้อก็จะมีแต่18บวกแบบเหมือน18บวกนะบางเรื่องก็ไม่มี แต่ส่วนมากจะมีนะก็แนะนำเหมือนกันนะครับของ First Page เหมือนกัน ก็ที่ผมซื้อไปทั้งหมดก็จะเป็นของ First Page นะ ค่ายอื่นไม่มีเลย ไม่ใช่ค่ายอื่นสำนักพิมพ์อื่นไม่มีเลยเพราะว่างบมีจำกัดนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องมินาโมโตะนะครับเรื่องนี้คือแบบคือดีเหมือนกันครับ เคยอ่านในเว็บอยู่สนุกมาก ซึ่ง เรื่องเนี้ยราคาแบบถูกกว่าเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็อยู่ที่150 บาทกระดาษกรีนลีดนะครับก็เนื้อเรื่องย่อพระเอกของเรานะครับอย่าเพิ่งเดี๋ยวหารูปพระเอกให้ เนี่ยพระเอกของเราเป็นไอ้นี่นะครับ คนนี้ ซึ่งมีปมกับผู้หญิงนะครับในอดีตแบบตอนเด็กอะไม่ใช่ในอดีต ก็เข้าเรียนชั้นมหาแบบไม่ใช่ชั้นนี่เข้าเรียนในมหาลัยซึ่งพระเอกอยาก แบบแก้ปมวัยเด็กนะครับก็ ได้เจอกับคุณอา คุณอาก็จะสอนแบบ ทำยังไงผู้หญิงจะรักทำยังไงผู้หญิงจะชอบนะครับ ก็ นั่นแหละมีฉากแบบนั้นแน่นอนครับ เล่มหลังๆนี่แบบคือแบบนั่นแหละ ฉากถึงว่าอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นแบบผู้หญิงแต่ละคนเรื่องนี้ผู้หญิงเยอะมากนะครับ ยิ่งเฉพาะคุณป้าของพระเอกนี่คือ ไม่ใช่คุณป้าดิคุณอาคุณอาของพระเอกนี่ก็แบบคือดีเหมือนกัน แบบแนะนำเลย แล้วก็ผมซื้อมาก็จะมีโปสการ์ดให้ด้วยนะครับ เรื่องนี้หนึ่งแผ่นคือสวยมาก ประมาณนี้6ด้าน ไปที่เล่มที่6นะครับ ก็ Channel สุดสยิวของคุณมิ ยาชิตะนะครับ ผู้เงียบขรึม ก็เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ดูมาก็คือ จะเป็นแบบเหมือนช่อง Channel ช่องหนึ่งนะ ที่ทำแบบอะไรสยิวกิ้วอะไรอย่างงี้นะ สยิวสยิวนะ ก็นั่นแหละ ประมาณนี้ผมไม่ค่อยรู้มากนะ เรื่องนี้เคยอ่านผ่านๆก็ตามมาเหมือนกัน ราคาอยู่ที่150 บาท ต่อไปก็เรื่องนี้ก็เช่นเคยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่พนักงานเขาพูดมาแนะนำมาก็จะเป็น แนวยูรินะ ก็นั่นแหละ ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าเกี่ยวกับอะไร ผมก็ตามมาเอาที่ตามมาคือ ยอดเงินผมไม่ถึงนะ เลยตามมาเพื่อเอาของ ถ้ายอดเงินถึงก็ซื้อเล่มหนึ่งมาเล่มเดียว ส่วนมากผมจะซื้อเล่มหนึ่งนะ เพราะว่า LC ใหม่เต็มเลย LC ใหม่ๆแล้วก็2เล่มนี้ก็จะเป็นเรื่อง Star No Funny นะครับ 2 เล่มเลย เล่ม6กับเล่ม7 ซึ่งผมมีเล่ม1ถึงเล่ม5อยู่แล้ว ซึ่งอยู่ที่หอ ผมเลยซื้อเล่ม6เล่ม7มาอ่านต่อนะ ก็ไม่ใช่ซื้อมาอ่านต่อสิ แบบอ่านไปแค่เล่มเดียว ไม่เชิงเล่มเดียวผมอ่านในเว็บ แล้วก่อนที่จะมี LC นะมา ผมก็ซื้อไป แบบ เรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกัน เป็นแบบ ฆาตกรโรคจิตหน่อย อาจจะมีฉากเลือดสาด มีฉากนั่นแหละ ฉากเซ็กฉากอย่างว่าอะไรอย่างนี้นะ ก็จะเป็นแนวยูรินะครับ ก็เนี่ยคู่ไป ชุดก็จะสยิวกิ้วหน่อย ซึ่งเนื้อเรื่องก็คือ ด้านหลังคือ กลัวบินมากเลย ด้านหลังก็คือแบบนั่นแหละนางเอกก็ เหมือนแบบ มีฆาตกรอ่ะเขาเรียกไงอ่ะ เหมือนมีฆาตกรอยู่ในร่างอะไรอย่างเงี้ย ใช้ความสามารถได้ฆาตกร สามารถใช้ความสามารถฆาตกรได้ ก็มีฉากฆ่ากันเมามันมากเรื่องนี้ ก็ สามารถไปตามกันได้นะครับ ก็แนะนำเลยเรื่องนี้ดีเหมือนกัน คือผมแนะนำทุกเรื่องอะ <laughs> ที่เป็นของ First Page คือมันดีมากแถมแบบอันเซนด้วยของ First Page ยิ่งทำให้แบบยิ่งชอบสำนักพิมพ์นี้นะครับ ถึงราคาจะแบบแรงไปหน่อยก็เถอะนะครับ 200ก็ ซื้อมาเล่ม6กับเล่ม7แล้วก็มีโป๊สด้วยนะโป๊สก็เอาให้ดูไม่ได้เดี๋ยวบินให้ดูได้แค่นี้นะครับ2เล่มก็มีโป๊ส2เล่มเลย ซึ่งเล่มอื่นๆก็มีเล่มก่อนนั้นก็มี เนี่ยครับโป๊ส ให้ดูแค่นี้นะครับเดี๋ยวช่องบิน <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับสไตล์ของ No Funny นะแล้วก็มาถึงฝั่งของนิยายนะครับ นิยายก็จะเป็น ของแนวฆาตกรหมดเลยนะครับก็ ซึ่งผมเพิ่งเข้าวงการแนวฆาตกรนะครับก็ จะมี อยู่ทั้งหมด ที่ผมซื้อมาจากงานหนังสือแล้วก็สั่งมาอีกก็จะมีทั้งหมด7เล่มนะครับก็เรื่องแรกเลยก็จะเป็น ของค่ายปิซึมนะครับ เรื่อง ภาพวาดปริศนากับการตามหาฆาตกรนะครับก็เป็นเรื่องที่แบบสนุกมากเลยผมจะแนะนำเรื่องนี้เลยครับก็คือ เราก็จะตามหาฆาตกรจากภาพวาดนะครับภาพวาดอย่างเงี้ยภาพวาดเด็กๆอย่างเงี้ย แบบมี ฆาตกรแบบเชื่ออะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะมีทั้งหมด4บทนะครับอันนี้แบบเหมือนจะสปอยนิดนึงนะว่าแต่ละบทคือเชื่อมกัน ทุกบทเลยแล้วตอนจบคือพีคของพีคเลยนะครับเรื่องนี้ แบบตอนจบอาจจะมีซึมมีแบบดิ่งบ้าง ซึ่งผมคืออ่านแล้วจบแล้วด้วยเรื่องนี้วันเดียวจบเลยโคตรสนุกเลยเรื่องนี้ แบบลองไปหาอ่านกันนะครับสำหรับ คนที่อยากลอง นิยายแบบแนวใหม่ๆแบบ ฆาตกรสืบสวนสอบสวน แบบเล่มนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ newbie มากเลยครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเล่ม ภาพวาดปริศนากับการตามหาฆาตกร ก็ต่อไปของปริซึมเช่นเคยนะครับก็เรื่องนี้ก็ คดีฆาตกรรมนกกระเรียนพันตัวซึ่งเป็นเรื่องที่พล็อตแปลกใหม่มาก ไม่มีอะไรที่แปลกใหม่ไปกว่านี้แล้วก็ว่าได้สำหรับตอนนี้นะครับก็ จะเป็นแนวสืบสวนสอบสวนฆาตกรเหมือนเดิม ก็ อาจจะมีแบบ เนี่ย เขาเรียกอะไร แบบเกี่ยวกับการทางการแพทย์นะเรื่องนี้ก็ จะแบบ ลูกสาวเรื่องย่อนะครับลูกสาวของ ตำรวจเนี่ย ตำรวจที่ ลูกสาวของตำรวจที่ตายเนี่ย ต้องมาชันสูตรศพนะครับซึ่ง พอชันสูตรศพแล้ว ไปเจอข้างในกระเพาะนะครับว่ามีปริศนาตัวอักษรอยู่ในกระเพาะซึ่ง ก็ต้องตามหาคนร้ายนะครับปริศนาในกระเพาะ ตัวอักษรนั้นนะคือเป็นคำใบ้ที่จะพูดถึงฆาตกรนะครับ ซึ่งตอนจบคือแบบ พีคมากนะครับ ก็ลองไปอ่านดูนะครับพล็อตแปลกใหม่ มีเนื้อหาทางการแพทย์นิดหน่อย สนุกมากเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่สนุก แล้วก็เป็น สมุดบันทึกของฆาตกรนะครับของปริซึมอันนี้ก็ เรื่องย่อก็จะเป็น ไอ้ ฆาตกรเนี่ยมันจดบันทึกสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตนะครับก็ จะเป็นแบบ การฆ่าการอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ยังอ่านไม่จบแบบเนื้อเรื่องแบบงงๆอยู่นะเรื่องนี้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่ก็ลองหาอ่านได้ <laughs> มันสนุกแต่ลองหาอ่านคือไงวะ คือแนะนำเหมือนกัน เล่มบางด้วยมีแค่144หน้า ราคาก็ถูกด้วย195ไม่ถึง200แล้วก็เป็น เรื่องนี้เลยครับ แบบสนุกโคตรๆเหมือนเรื่องภาพวาดปริศนากับการตามหาฆาตกรนะคนเขียนเดียวกัน คืออุกิสึนะครับเป็นสำนักพิมพ์ของ BBO นะครับใช่ถ้าจำไม่ผิด BBO ก็เรื่องกับเรื่องบ้านวิกลคนประหลาดนะครับก็ สนุกมากก็จะเป็นเกี่ยวกับภาพวาดเหมือนเดิมแปลนบ้านนะเรื่องนี้เกี่ยวกับแปลนบ้าน แปลนบ้านที่แปลกๆอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย ห้องแต่ละห้องเป็นยังไงยังไง ห้องเด็กไม่มีหน้าต่าง สักบานอะไรประมาณนี้ครับแปลนบ้าน ก็ แบบตามหาฆาตกรจากแปลนบ้าน อะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับเล่มที่ผมพูดถึงไปนะครับ บ้านวิกล ที่พูดถึงไปก็ ภาพวาดปริศนาเนาะ คือแบบเหมือนกันเลยตามหา ฆาตกรจากภาพวาดปริศนาแบบ อันนี้ตามหาแปลน สนุกอยู่แต่ก็ไม่ได้สนุกเท่าเล่มภาพวาด ปริศนาการตามหาฆาตกรนะ แต่ก็แนะนำนะครับเรื่องนี้คนเขียนเดียวกัน อุเกสึ ต่อไปเป็นเรื่องที่ไม่แนะนำคงไม่ได้นะครับเรื่องนี้จนศพสุดท้ายนะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบ ที่คนอ่านนิยายแนวสืบสวนสอบสวนต้องรู้จักกันเกือบทุกคน สัก 80% ต้องรู้จักเรื่องนี้ ไม่ใช่รู้จักเรื่องนี้คนเขียน ก็จะเป็น คนเขียนก็ชื่ออากาธานะครับคิตตี้อากาธาคิตตี้ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องอันนี้เกี่ยวกับเรื่อง เกาะแห่งหนึ่งนะครับก็เชิญทหาร10คนถ้าจำไม่ผิด10คน ไปที่เกาะ แล้วก็ตายทีละคนจนเหลือแบบเหลือคนสุดท้ายแล้วก็ตายมั้งถ้าจำไม่ผิดตามหาฆาตกร ก็ลองไปอ่านกันได้นะเรื่องนี้คือแบบลุ้นระทึกมาก พูดไม่พูดถึงไม่ได้เรื่องนี้คือเด็ดจริง สำหรับคนสายแนวสืบสวนสอบสวนต้องตามนะครับ แล้วก็จะเป็น เล่มนี้ยังไม่แกะอ่านนะครับก็เป็นคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์เขาวงกต เรื่องนี้ผมเห็นเขารีวิวใน TikTok นะครับว่าสนุกมากสนุกแบบ10เต็ม10ใครที่ เพิ่งเริ่มอ่านก็อ่านได้เรื่องนี้ของปิซึม ก็ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะจำไม่ค่อยได้ ถ้าจำไม่ผิดเรื่องนี้เกี่ยวกับ เชิญเจ้าของ คฤหาสน์เขาวงกตเนี่ยเชิญนักเขียน เรื่องนิยายสืบสวนสอบสวนมาประชันฝีมือกัน ในแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครชนะก็จะได้สมบัติไปมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เกิดเหตุฆาตกรรมซะก่อน คนที่เชิญตาย ซึ่งคนที่เชิญน่าจะเป็นเจ้าของมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งก็มีตายเยอะอยู่นะ เรื่องนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายไม่พูดถึงคงไม่ได้ละเป็น คดีฆาตกรรมบ้านสิบเหลี่ยมคือแบบเรื่องนี้คือทีเด็ดเลยนะ ผมให้แบบ10เต็ม10เลย พิมพ์ครั้งที่15ด้วยของแบบ อาจารย์ อายาสึจิยูกิโตะนะครับก็เรื่องแบบอันเดียวกับคนแต่งเรื่องนี้เลยคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์เขาวงกต ก็เหลี่ยมพอๆกันเลย หมายถึงตัวละครนะไม่ใช่คนเขียน <laughs> ก็ เรื่องนี้บ้านสิบเหลี่ยมง่ายๆเลย เชิญคนนะครับเหมือนจะถ้าจำไม่ผิด7คนมั้ง ใช่ๆเชิญคนทั้งหมด7คน มาที่เกาะ ที่เป็นที่เกิดเหตุฆาตกรรมเมื่อหลายปีก่อน แล้วก็ แบบฆ่าตายทีละคนทีละคนจนถึงคนสุดท้ายแล้วก็ตาย แล้วแบบคือพีคของพีคคือ มีแบบมี เหลี่ยมกันทุกคนอ่ะ แล้วแบบตอนจบคือพีคมากไม่นึกว่าจะเป็นอย่างนี้เลยแบบ ต้องลองไปอ่านนะครับก็ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับในบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ ก็บ้านสิบเหลี่ยมนะ ก็จะมีอยู่7คน ก็ฆ่ากันตายแบบหาตัวคนร้ายอ่ะคนร้ายอยู่ ใน1ใน7คนนี้ ก็ อีกอย่างที่สำคัญคือ เรื่องเนี้ย ชื่อคนแต่งแบบ นักเขียนนิยายแนวสืบสวนสอบสวนน่ะ จะอยู่ในนี้หมดเลย แบบอากาธาอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเขียนเรื่องจนศพสุดท้ายก็ยังอยู่ในนี้เหมือนกัน เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เรื่องนี้แบบ ถ้าให้10เต็ม10ได้ให้เลยนะเนี่ย แต่คือหักไปนิดนึงก็สนุกมากขายได้หลายเล่มด้วยที่ญี่ปุ่น แบบหลายสิบปี พอซื้อมาแล้วเขาแถมไอ้ตัวนี้มาด้วย <laughs> น่ารักเหมือนกัน นี่ ซื้อแบบที่งานหนังสือแล้วเขาแถมมานะครับ3ตัว นี่ แล้วก็ลืมพูดถึงของแถม ของ First Page Pro นะครับ ซึ่งผมซื้อยอดไปอยู่ที่ ราวๆ 1,600 นิดๆ 1,500 1,600ได้ของแถมมาก็จะเป็น นี่นะครับ ก็จะเป็น กระเป๋า เป็นกระเป๋าเจ้าหญิงหิมะนะ เอาไปใส่ของได้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบขาวๆนวลๆอย่างนี้ ข้างหน้าจะเป็นสกรีนลายเจ้าหญิงหิมะ เอาไปใส่แบบอุปกรณ์หนังสือ ไปมอ ไป เรียนได้ ก็ถือว่า ดีคือดี ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เอาไปใส่ของไปเซเว่นก็ได้ ไม่ต้องซื้อถุงก็เอานี้ใส่ของก็ได้กลับบ้าน ไม่ต้องเสียค่าถุงลดโลกร้อน คือดีมาก ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ นิยายกับมังงะที่ผมไปซื้อจากงานหนังสือ งานสัปดาห์หนังสือครั้งที่52 ก็มีเท่านี้นะครับ